เขาให้ผมมาอธิบายให้พวกพี่ฟังเนี่ยว่าเขาไม่ผิด เขาโทรให้ผมมาช่วยอธิบายให้พวกพี่ฟังว่าเขามีสปกใบแข็งเขาโทรให้ผมมา
เขตอุทยานครับเนี่ย
เขาไปแจ้งความบันทึกไว้แล้วที่ประจำวันที่โรงพักว่าเขามารับจ้าง
คำถามคือ ชายเสื้อฟ้าคนนี้คือใคร ใหญ่มาจากไหน
อันดับแรกผมบอกว่าพี่ถ้าใครไม่เกี่ยวข้องผมขอนะ ขอให้พี่อยู่ข้างนอกเลย ถ้าเข้ามาผมต้องจับ อ่าไอ้นั่นก็โวยวายว่าคุณจะจับคนเดียวผมบอกเอามันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เพราะคราวนั้นเราจับไม่มีตัว อ่าพอจับมีตัวคุณก็บอกผมจับเด็กพอคราวนี้พวกคุณจะมาแสดงตัวอีกผมก็ต้องจับ
เขาโทรให้ผมมา
เขตอุทยานครับเนี่ย
ชายเสื้อฟ้ายังคงส่งเสียงดังมากขึ้นมากขึ้น เจ้าหน้าที่อุทยานดูท่าจะเอาไม่อยู่
เขาไปแจ้งความ
จึงเชิญคนทั้งหมดไปที่สภ.หมูศรี
ทีนี้พอไปที่โรงพักปรากฏว่านายคนเนี้ยเสื้อฟ้าเนี่ย ก็ไปด้วยที่โรงพัก ก็ไปโวยวายบนโรงพักจนพนักงานสอบสวนนะคือผู้กองท่านก็บอกว่าพี่ทำอะไรเกรงใจผมหน่อยก็คือเขาโวยวายกับเราฝ่ายเดียว